ครับ
นั่นก็คือ 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางจะต้องมีผล RT-PCR ครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อมาถึงจะต้องจองโรงแรม1คืน
ครับ
ครับแล้วก็ตรวจแลบ RT-PCR เคสนี้ตรวจแลบ RT-PCR ที่ โรงแรมนะครับ
ครับ
แล้วก็รอผล1วัน
ครับ
นั่นก็คืออีกวันหนึ่งวันที่ 18 จะทราบผล
ครับ
ซึ่งเท่าที่ผมเช็คไทม์ไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
ผลแลบเนี่ยรอถึงประมาณเขา report ไปตอนประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามของวันที่18เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เขา report ไปประมาณบ่ายสามแต่ว่าตอนเช้าเนี่ย คนเนี้ยเขาได้ถามทางโรงแรมแล้วว่าผลแลบออกหรือยัง
ครับ อืม
ทางโรงแรมบอกกำลังติดต่อประสานงาน
ครับ
พอบ่ายสามออกปุ๊บเป็น positive นะครับเป็น detected
โอ้แสดงว่าเป็นเจอเชื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับเจอเชื้อ
อืม
CT สวยด้วยครับประมาณ30ผม
ครับแต่ข้อมูลณตอนนี้เนี่ยวงที่กระจายออกมาจากนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะ มีข้อมูลที่เจอคนอื่นที่ติดจากเขาเป็นบวกบ้างหรือยังครับอาจารย์
ตอนนี้ยังไม่เจอครับแต่กำลังไล่ตามมาตรวจให้หมดครับผม
อ๋อครับอาจารย์คิดว่าเราน่าจะยังควบคุมวงจำกัดของโอมิครอนในประเทศไทยได้อยู่ไหมครับ
ณตอนนี้ผมยังมั่นใจว่ายังไหวครับแต่ว่าแน่นอนครับหลายๆประเทศเขาก็เข้มงวดเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะฮะก็มีการกระจายออกไปซึ่งของเราเนี่ยณตอนนี้ยังเอาอยู่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าหลังปีใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับผม
ครับ อืม ครับ อ๋อเนื่องจากมีการเดินทางครับ
ซึ่งถ้าให้คาดเดา ใช่ครับถ้าให้คาดเดาก็คงไม่หนีประเทศอื่นฮะแต่อาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นครับ